สวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกัน เสาร์วันอาทิตย์นะครับพี่น้องเจอกันในวันหยุดด้วยครับมื้อนี้ เข้าป่าให้เก่าด้วยครับ เข้าป่าเห็ดพี่น้อง เข้าป่าแต่บ่รู้ว่าสิได้เห็ดหรือบ่นะครับเพราะว่าเห็ดมันออกบ่ค่อยบ่ค่อยดีปานใดเด้อพี่น้องแต่ก็ต้องลุ้นลุ้นเบิ่งครับว่ามันสิพอได้ ได้ แกงได้ป่นได้แกงบ่ เพราะว่าก็ที่ผ่านๆมาก็เคยเข้ามาก็เห็ดมันก็ออกแบบกระปิดกระปอยนะครับออกบ่เต็มที่แม่พี่น้อง แต่ก็ยังอยากอยากเข้าคือเก่าล่ะพี่น้องอยากเข้ามาหาเบิ่งครับ ว่าสิมีเห็ดพอได้เก็บบ่เพราะฝนก็รู้สึกว่าสิตกแบบ ช่วงหลังๆนี่ฝนสิตกบ่อยครับตก ตกบ่ค่อยมีแดดนะแต่ว่ามื้อนี้มีแดดเด้อครับแดดคือสิออกครับผม แต่ก็มาลุ้นเบิ่งพี่น้องว่าสิมีบ่ ไปพี่น้องไปลุ้นนำกันเลยครับ ยอดผักติ๋วหลายๆเด้อพี่น้อง กำลังงามๆเลยครับนี่ เป็นจะได้เห็ดไปแกงใส่ผักติ๋วบ่ครับมื้อนี้ยอดผักติ๋วหลายครับ กำลังปรุงครับผมเพราะว่าห้อยห้อยเขาเด็ดไปแล้วเลยครับ เด็ดแล้วเขาสิปรุงยอดมาที่หลัง หลายแห้งพี่น้อง แต่ความชื้นน้ำปลามันหลายแห้งเลยครับรอบนี้ ฝนตกต่อเนื่อง แล้ว ก็เห็ดอาจจะออกบ่ดีนะเพราะว่า ความชื้นของดินนี่มันหลายโพด ยอดผักติ๋วพี่น้องมึงทุกคน มีแต่ยอดผักติ๋วเลยครับเต็มเลย แล้วงามๆเลยครับ หลายคักหลายเนี่ย ข้างแรกพี่น้อง ประเดิม ดอกแรกแหกมานเลยครับ ตะโรยเลยพี่น้อง มีความคล้ายคือก็เห็ดละโงกด้วยครับ ก็แปลงครับ เห็ดมันปูด้วย มันปูพี่น้อง ดอกงามเลยครับ ดอกกำลังงามเลยครับ พี่น้อง ต้นนี้บานเต็มที่แล้วเด้อครับ งามๆเลยครับ แต่ดอกกำลังบานพี่น้อง มันมีหลายด้วยครับนี่ ที่มาเก็บงดก่อนนี่ดอกน้อยๆเด้อ อาจสิบ่ได้เว้าเสียงดังเด้อพี่น้องเพราะว่ามันมีคนอยู่แถวๆนี้ครับ แล้วก็ ประวัติบ้านเพิ่นนี่เป็น โรคโควิดนำ คลิปนี้บ่มีเสียงบรรยายเด้อพี่น้อง กำลังงามเลยครับ ออกมูนี่หลายเติบเด้อครับ งามนะพี่น้อง นี่ครับ นี่ ตอนนี้กำลังจุ่มๆนะครับ เจอเห็ดมันปู หมูหนึ่งได้หลายเติบได้พี่น้องเพราะเขาเข้าบานเต็มที่แล้วครับ เมื่อกี้ตอนที่ผมเก็บน่ะ ผมบ่ ได้เว้าบ่ได้บรรยายย้อนเพราะว่า มันมีคนหมู่บ้านหนึ่งเพิ่นมาเลยครับที่นี่ ทางหมู่บ้านเพิ่นน่ะมีประวัติ ติดเชื้อโควิดหลายเติบนะ ผมก็เลยบ่อยากให้เพิ่นได้ยินบ่อยากให้เพิ่นมาไกลนะครับ ผมก็เลยสิเก็บเก็บแล้วเบาๆนะครับพี่น้องตอนนี้หมู่เพิ่นไปแล้วแหละ เห็ดผมก็เก็บเบิดแล้วเดี๋ยวก็ต้องย่างเบิ่งจักหน่อยนะครับสิมีอีกบ่ แต่ผมก็ได้ถามเขาอยู่ว่าอยู่บ้านใดจริงๆนะแต่ถามอยู่ไกล ผมบ่ได้เข้าไกลเพิ่น จุ่มเห็ดไข่พี่น้อง จุ่มเห็ดไข่จุ่มน้อย เดี๋ยวไปแกงใส่กันกับเห็ดมันปูด้วยครับ ขาก็บ่ได้ตัดเด้อพี่น้อง ถ้าตัดก็สิ ใส่เวลาจักหน่อยครับก็เลยบ่ได้ตัดขา เห็ดปวกด้วยครับปวกตาบพี่น้อง ก็แป้งนะครับ เห็ดปวกพี่น้อง มีดอกเดียวเนี่ย ตัวนี้ดอกกำลังจูมเด้อ ที่ผมเก็บตะกี้ที่ดอกบาน ขาบ่ได้ตัดเลยพี่น้องเดี๋ยวไปตัดอยู่บ้านครับ เขาออกบ่อนนี้นี่ออกออกออกหลายครั้งหลายหนแล้วเด้อครับนี่ ที่ผมมาเก็บ บ่เคยได้เก็บจักเทื่อครับนี่เพิ่งได้เก็บเด้อครับอยู่เขต แถวบ้านนี่ปีนี้ออกปีผ่านๆมานี่บ่เคยเห็นเลยครับ จุ่มเห็ดข้าวแป้งนะครับ ข้าวแป้งนะครับ ดอกงามอยู่เด้อพี่น้อง นี่ก็ได้พ่อแกงนะพี่น้อง แกงใหญ่หนึ่งพุ่นแหละครับเห็ดมันปูนแกงแซ่บเด้อครับ ออกอยู่โซนเดียวเด้อพี่น้อง โซนที่ผมเก็บมาบางนึงนี่แหละ ออกอยู่แค่นั้นแหละครับบ่ได้ออก บ่ได้ออกทั่วป่าเลย เดี๋ยวพี่น้องว่าคือบ่เก็บให้เต็มตะกร้า มันได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวสิย่างให้อีกไปเรื่อยๆแหละครับ ที่ก็สิได้ตื่มกันอีกอยู่จักหน่อยอยู่ มันนี้ก็มีคนเข้าป่าอยู่ด้วยครับมันนี้ เห็นย่างหลายคนอยู่ แต่ผมก็บ่ได้ไปคุยกับเขาดอกเพราะว่า ย่านพี่น้องโควิดช่วงนี้ เก็บแต่ละของไป น้ำโพนนี่ก็บ่มีเด้อครับเห็ดไข่มื้อนี้มาบ่เห็นมีเห็ดไข่เด้อครับได้จุ่มนึงน้อยๆที่ผมเก็บนั่นแหละ ข้าวแป้งพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกนะครับเมื่อคืนนี่ จุ่มนี้หลายดอกอยู่ครับสามสี่ดอกอยู่ มาก่อน ได้แต่ดอกขาบ่ได้ ตัวนี้แมงแทะไปครึ่งหนึ่งแล้วเด้อครับ มันนี่เห็ดละโงกบ่บ่เห็นมีพ่อดอกเลยเด้อครับ บ่มีเลย แต่จะเห็นมันปูเลยพี่น้องนี่ก็ได้แกง ยังจาก เห็นเห็ดนาเลียพี่น้อง นี่ผมยางเหยียบอยู่บนหนึ่ง พี่น้องเห็นบ่นี่ ยางเหยียบเห็ดเซ้ยพี่น้องดู เห็ดนาเลีย แสดงว่าเห็ด ลังแหล่เห็ดนาแหล่แถวนี้ออกนะครับ เห็ดนาแหล่ก็เห็ดลังแหล่อันเดียวกันได้พี่น้องเพียงแต่ แต่ละพื้นที่เขาจะเอื้อนบ่คือกัน เดี๋ยวสิหาแถวๆนี้เบิ่งได้ครับ พี่น้องอื้อจนเน่า ลังแหล่ดอกบักไงเลยครับจนเปื่อย เป็นเชี่ย พี่น้อง ลังแหล่ดอกงามเลย บ่ได้ตัดขาได้พี่น้องเดี๋ยวผมจะตัดที่หลังด้วยครับขา ที่พี่น้องสิว่าผมเก็บเห็ดบ่ตัดขา มาคนเดียวก็สิแบบนี้แหละครับมาคนเดียวอู้นี่พี่น้องดอกงามหลาย นี่ไหมพี่น้องเบิ่ง นี่ งามๆเลยครับ เดี๋ยวจะรุ่นนี้พ่อพี่น้อง มีดมีดมีด เดี๋ยวขาสิหัก พี่น้องงามแห้งดอกนี้ นี่ บะเลือบลาเลยครับ ตัวนี้เป็นแดงน้ำหมากนะครับ เห็ดแดงน้ำหมาก นี่ใน เห็ดแดงน้ำหมากกับแกงเสียบกันเลยครับแกงเป็นเห็ดร่วมเลยครับ พี่น้องโอ้เดี๋ยวตะขา ดอกแตกไปเลย โอเค กำลังงามเลยครับ เห็ดแดงน้ำหมาก นี่ครับ นี่น้ำชีนะครับผม ฟังนี่ เป็นฝั่งของอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้อง ฝั่งพูนเป็นฝั่งของอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เด้อครับ เป็นน้ำชีเด้อพี่น้อง น้ำช่วงนี้ก็หลายครับ หาของน้ำปลานี่ของที่เกิดตามธรรมชาติเราสิคาดหวังบ่ได้เด้อพี่น้อง คาดหวังว่าสิได้หลายๆนี่ก็บ่ได้ครับผม แต่ว่า สิเอาแบบพอได้กินได้หยังเนี่ยน่าน่าจะได้อยู่ครับ เพราะว่าเราก็คนในพื้นที่เนาะครับผมก็สิรู้ว่าเห็ดมันออกหรือบ่ออกนะ ออกน้อยออกหลายครับมันรู้อยู่ อันนี้ก็เห็ดมันออกบ่หลายครับมันก็สิได้ประมาณนี้เลย นี่แต่ส่ำนี้ก็ดีแล้วครับถือว่าได้แกงอยู่ได้หลายเติบอยู่ ก็เคยมีพี่น้องบางคนคอมเมนต์ถามว่ากิน แกงเห็ดทุกมื้อทุกมื้อบ่เบื่อบ่ <laughs> ก็บ่ได้กินทุกมื้อเด้อครับถือว่าหาทุกมื้อกินอยู่แต่ว่าบ่ได้กินทุกมื้อครับผม บางครั้งได้ไปก็ไป แบ่งคนอื่นกินครับผมไปให้พี่ให้น้องสินะให้ญาติๆกันกิน บ่ได้กินทุกมื้อเด้อครับ ที่เฮ็ดกินก็ตอนที่ผมเฮ็ดลงคลิปนั่นแหละ แค่นั้นแหละครับ แต่ส่วนมากบางครั้งก็ล้วนใส่ ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้เด้อครับ กำลังงามเลยครับ ข้าวแป้งครับ ข้าวแป้งใหญ่ที่มีข้าวแป้งใหญ่ข้าวแป้งน้อยเด้อพี่น้อง สองดอกเด้อครับ มีดอกหนึ่ง เพื่อนก็คอมเมนต์ถามว่าเห็ดข้าวแป้งกับเห็ดหน้าขาวนี่อันเดียวกันบ่ผมก็บ่แน่ใจเด้อครับแต่ก็อาจสิแม่นอันเดียวกันก็ได้ เพราะแต่ละพื้นที่เขาสิเรียกบ่คือกันเด้อพี่น้อง ดอกนึงพี่น้อง เก็บเห็ดนำป่านะครับเพื่อดีเด้อพี่น้องเห็ดหลายๆนี่เก็บม่วนครับ อันนี้ถือว่าเห็ดบ่ค่อยมีปานใดเด้อครับแต่ก็พอได้เล่มอยู่ ลังเลจูมกำลังงามเลยพี่น้อง ขาใหญ่ๆเวลาจะทบานขึ้นมานี่ดอกใหญ่เด้อครับ เก็บไปเก็บมากับมานเด้อพี่น้อง เก็บผู้เดียวครับมื้อนี้ งาม จุ่มเห็ด ลังแหล่เด้อพี่น้องอู้งามเลย เห็ดขี้เถ้าเด้อครับ ดอกกำลังบานเลยครับ จับ หน้าตาบดีแต่แสบเด้อครับเดี๋ยวว่างไว้ก่อน ดอกจูมพี่น้อง ตัวนี้เบาเด้อบานแล้ว ได้สองดอกครับผม ทางอีกสามดอก นี่จุ่มๆตัวนี้กำลังงามเลยครับนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ครับ เออแกงเสียบเด้อพี่น้องนี่ เห็ดขี้เถ้าออกเห็ดละโงกเขาก็จะออกเด้อแต่ผมดูว่าเขาสิออกอยู่บันไดอะไรเห็ดละโงกนี่ออกแน่นอนครับ สามดอกเดี๋ยวว่างก่อน งามๆเลยครับ ดอกขาพี่น้อง เสียงนกยังมาห้องอยู่แถวนี้ ดอกหนึ่งพี่น้อง จูมงามๆเลยครับนี่ นี่ครับหน้าตานี่บ่เป็นตะกินใดเด้อพี่น้อง ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนอาจสิบ่กินเด้อครับนี่ เพราะย้อนว่าหน้าตาเขาบ่สวยงามครับผม เดี๋ยวเข้าบ้านเด้อพี่น้อง เฮ็ดก็ได้เนี่ยครับนี่ เดี๋ยวมื้อจะมาลุ้นบ่อนเก่าอยู่เด้อครับเพราะว่าเห็ด เห็ดผมคิดว่าน่าจะมีเห็ดให้เก็บอยู่ เดี๋ยวมื้อเจอกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ ตอนนี้ก็สองโมงกว่าๆมาคนเดียวเมื่อกี้ผมเห็นกระหลอกขาวพี่น้องงามๆ ที่ป่านี่กระหลอกกระแตลายเด้อครับ กระหลอกขาวเลียนเล่นทั้งต้นไม้ แดดก็เดี๋ยวก็แดดแล้วก็ครึ้มเด้อพี่น้อง แต่เมื่อวานนี่ฝนก็ตกอยู่ตกติดต่อกันมาเรื่อยๆอยู่ครับ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์เด้อครับ ทุกมื้อของ ทุกมื้อนี่เป็นมื้อดีเบิดเด้อพี่น้องบ่ว่ามื้อนั้นดีมื้อนี้บ่ดี มันขึ้นอยู่ที่เฮาครับถ้าเฮาลงมือทำมื้อใดก็ดีเบิดเด้อพี่น้องบ่ต้องไปรอมื้อนั้นมื้อนี้ครับผม ทุกมื้อคือมื้อดี คิดได้แล้วเฮ็ดเลยครับบ่ต้องรอ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม